สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะพา Birthday และ New Year ออกมาเดินเล่นอิสระที่สวนกลางของหมู่บ้านนะ นี้จะดื้อสุดๆเลย
Wow.
ผมลืมแนะนำตัวไปเลย ผมกินเที่ยวเลี้ยวทุกที่ โอ้ไม่ใช่ ลอลิงไม่ใช่รอเรือ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนกลางสวน New Year นี้ก็คือจะดื้อมาก ผมก็เลยต้องจับไว้แบบนั้นก็จะปล่อยลงไปที่พื้นนะ แต่การปล่อยที่พื้นนี้ก็ระวังหมาแมวนะ จริงๆที่สวนกลางนี้ก็จะมีแมวแต่ละบ้านนะที่แบบปล่อยออกมาและอาจจะเดินเล่นในสวนกลางได้ เราก็ต้องระวังให้ถึงที่สุดนะ การที่เราพานกหรือสัตว์เลี้ยงออกมาเดินเล่นนี้ก็จะสามารถทำให้เขาอารมณ์ดีได้และผ่อนคลายได้อีกด้วยนะเพื่อนๆ ดูดิ เดินเล่นใหญ่เลย แต่ New Year ดูเหมือนจะบินหนี แต่นี่จะเป็น Birthday Birthday จะค่อนข้างที่จะเชื่องกับเรานะ แต่ New Year ก็เชื่องเหมือนกัน แต่ New Year นี้จะชอบบินไปแล้วก็เราก็นั่งรอแบบถ้าได้ขึ้นต้นไม้นี้ก็คือนั่งรอจนค่ำเลยนะกว่าจะลงมา ผมก็ได้ทำคลิปนี้ที่มาฝึกบินอิสระของ New Year นะ อันนี้จะเป็น Birthday Birthday จะวิ่งหาผู้เลี้ยงตลอดเลย ใครที่อยากจะเลี้ยงซันคอนัวนี้ก็คือเชื่องสุดๆเลยนะเพื่อนๆ
A few moments later.
โอ้ นั่นไงพูดยังไม่ขาดคำบินไปนู่นแล้วเห็นไหมเพื่อนๆนู่นอยู่เครื่องเล่นสีเขียวๆโอ้ตายแล้วดูดิบินกลับมาแล้วทุกคนดูอันนี้นะมีไซบีเรียนตัวหนึ่งหลุดมา <laughs> ไม่ใช่หลุดนะเขาปล่อยไว้ในสวนกลางนี่ไงซึ่งมันชื่อว่าไอ้ทินเดอร์มันป่วนมากเลยซึ่งการที่เราเอาเขาออกมาปล่อยข้างนอกนี้ไม่ใช่เขาไม่กลัวนะเขากลัวนะคือเราจะไปนั่งที่ไหนจะเดินไปที่ไหนเขาจะเดินตามนะเราไม่ต้องห่วงเลยแต่ถ้ามีหมาแมวเราก็เดินไปหาเขาอยู่แบบใกล้ชิดเขานะเพื่อนๆแต่ทั้งนี้ก็คือแบบไม่ต้องบอกเลยนะว่าตัวไหนซนสุดนี่ไงนี่ไงวิ่งอยู่นี่ไงกัดรองเท้าอันนี้ก็กัดกางเกงนะโอ้ดื้อสุดๆเลยทั้งกรีนชีคแล้วก็ซันคอนัวดูดิเห็นไหมบางทีเราก็หมั่นไส้นะเพื่อนๆดูดิได้ขอนไม้มาแล้วก็จะบางทีก็จะแบกแล้วก็วิ่งหรือไม่งั้นก็จะจับแบบจิกกินแบบไม่ได้จิกกินหรอกเขาอาจจะหมั่นเขี้ยวแต่นี่ก็ดีนะให้เขาได้รับคมของจะงอยปากอ่ะเพื่อนๆดูดิติดแล้วผมจะไม่เอาออกให้นะดูดิน่ารักมากๆเลยการที่จะปล่อยแบบนี้อ่ะผมก็ได้ฝึกอ่าแล้วนะเพื่อนๆแต่สำหรับตัวนั้นเห็นไหมซันคอนัวผมก็ได้ขีบปีกไปที่ขีบปีกไปนี้เพราะว่าเขากระเพาะอาหารทะลุผมไม่อยากปล่อยเวลาเขาบินหลุดจากผมไปผมเรียกไม่กลับเขาอาจจะตายได้แต่ทั้งนี้หายป่วยแล้วก็ไม่มีอะไรหายห่วงส่วนเจ้านี่ก็จะแสบแบบเงียบๆนะ ดูดิครั้งนี้คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปน่ารักน่ารักสำหรับซันคอนัวและกรีนชีคนะเพื่อนๆสำหรับใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงสองพันนี้ก็ ลองศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับแต่จะดื้อมากๆเลยดูดิกำลังขึ้นแมสเห็นไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่